ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Ann in Aussie วันนี้นะคะเปิดคลิปด้วยการช้อปปิ้งนะคะ เราไปช็อปของ SHEIN เนาะทำงานนะคะมี plan จะจัด staff party บนเรือ แต่เราก็เลยไปช็อปล่วงหน้ามา พอช็อปเสร็จสรุป cancel จ้ะ เพราะว่านะคะสถานการณ์ตอนนี้ที่ออสเตรเลียเนาะก็มีการระบาดของโควิดอีกระลอกแล้วกฎก็ต้องเปลี่ยนนะคะก็ก็จะไม่มีการเต้นการ dance การปาร์ตี้ใดๆนะคะ ก็จะต้องงดไปก่อนเลื่อนไปก่อนนะคะ จริงๆเราก็เปิดแล้วนะแล้วก็ดูแล้วซึ่งมีบางอย่างที่ผิดปกตินะคะ ที่มันเอ่อไม่ใช่แล้วเราจะต้อง return วันนี้ก็เลยจะมารีวิวของให้ทุกคนดูนะคะ ยังไงทุกคนรอชมและติดตามกันนะคะว่าจะมีอะไรแปลกและผิดปกตินะคะสำหรับการช็อปครั้งนี้ เริ่มอย่างแรกกันเลยดีกว่าเนาะกับชุดแล้วกันชุดสีขาว อันนี้นะคะเป็นชุดสีขาว จริงๆแล้วเราก็เปิดแล้วก็ได้มีการลองแล้วนะคะ ก็เป็นชุดสีขาวสำหรับ White Party เป็นเอ่อเป็น staff party บนเรือนะคะ เป็นธีมสีขาว สั่งเป็นเดรสมานะคะ สีขาวแบบนี้เนาะ ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงว่า เอ๊ะ ใส่ยังไง ทรงมันจะประมาณนี้นะคะ มันจะมีเว้าตรงช่วงหน้าท้องตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปาดไหล่นิดนึง ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ SHEIN เนาะ แต่อาจจะยาวสำหรับเราเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนตัวสั้นค่ะ ก็เลยนี่ค่ะของ SHEIN อันนี้เป็นเสื้อค่ะ เรากะว่าจะใส่ เรามีกระโปรงสีขาวเนาะ กระโปรงสั้นสีขาว ก็ใส่แล้วก็กะว่าจะเออจะใส่กับผ้าใบสีขาวดีไหม ถ้าเป็นธีมสีขาวชุดขาวหมดเลยก็จะดูแบบ เอ๊ะเป็นแบบ อืม บวชชีหรือเปล่า ก็เลยเอ่อลองดูก่อนเนาะ ก็เป็นครอปนะคะ สีขาว เราก็สั่งมาช่วงที่เขายังไม่ประกาศนะคะ เราก็เลย อืม cancel โอเค ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนละกัน ใส่สบายมาก ใส่พอดีตัวมากนะคะสำหรับตัวนี้ เสื้อผ้า สีดำ กะว่าจะใส่เป็นใส่ทำงานนะคะ ก็เพราะว่าทำงานจะต้องใส่เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงก็ใส่สบายใส่สบายมาก เพราะว่ามันยืดนะคะ มันไม่มีแบบ มันไม่มีซิปเนาะ มันก็ใส่แบบ เออปรับความสั้นความยาวได้นะคะ ช่วงด้านข้างนะคะ เป็นสายแบบนี้ ตัวเสื้อเชิ้ตนะคะ สีดำ เห็นสกรีนมันน่ารักดีอะช่วงนี้เราก็ชอบใส่แบบเสื้อยืด oversize เนาะเพราะมันใส่สบายใส่กับกางเกงขาสั้น อันนี้นะคะ เป็นสกรีนแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันใหญ่มาก นี่ขนาดไซส์แปดนะ ไซส์อะไรอะไซส์ S ใช่ ไซส์ S ไซส์แปด ใหญ่มาก คิดว่าจะแบบไม่ใหญ่ขนาดนี้คือ อันนี้ก็เลยกะว่าจะส่งเอ่อ return นะคะ ก็กะว่าไม่เอาดีกว่า เพราะมันใหญ่เกินไป รองเท้า รองเท้าคู่นี้ค่ะ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็มันกล่องก็จะบูบี้นิดนึงเนาะ เพราะว่ามันใส่ถุง ใส่ถุงมาเนาะ ไม่ได้ใส่แบบกล่องมา มันก็อาจจะทับกันมาเนาะ ก็เป็นแบบ เอ่อ มีส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็รัดข้อ เหมือนพันพันข้อเท้าอะไรประมาณนี้ เราชอบประมาณ เราชอบแบบนี้เนาะ เผื่อใส่ไปใส่ชุดเดรสสีขาว แล้วก็ใส่คู่นี้นะคะ ก็จะน่าจะเข้ากัน ก็เลยสั่งมา ก็แอบใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคพอรับได้ เพราะว่าเราเป็นคนเท้าเล็กมาก ปกติจะซื้อรองเท้าก็จะเป็นแบบไซส์เด็กอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เลยเออ แล้วอีกอย่างเราไม่ เราก็ชอบไม่อยาก return แหละ ก็เลยเก็บก็ได้ อย่างสุดท้ายค่ะ หนึ่งข้างนะคะ เป็นข้างซ้ายเนาะ ส่วนอีกข้างนะคะ ข้างซ้ายค่ะ ซ้าย ข้างขวาไปไหนคะ เออ ใส่จะใส่ยังไงอะ จะใส่ยังไงเอ่ย ข้างซ้ายเหมือนกัน จะเดินยังไง จะใส่ยังไง คืออะไร สวยนะ สีสวยดีที่ว่า ใส่แล้วมันใหญ่ ก็เลย นี่ถ้าใส่ได้พอดีนี่กะเอาเลยนะ แต่คืออีกข้างนึงไม่มีก็เลยต้อง return ถึงใส่พอดี ใส่ได้ชอบแค่ไหนก็ต้อง return เพราะว่าได้มาเหมือนกัน ข้างขวาหายยังไงคะซินเดอเรลล่าต้องหาอีกข้างหนึ่ง ข้างขวา อืม โอเคนะคะ SHEIN ค่ะ เข้าใจนะคะว่าเขาอาจจะทำงานเยอะเนาะ คนออเดอร์ SHEIN นะเนาะมันก็แบบ worldwide แล้วคนแบบสั่งเยอะ แล้วก็ให้อภัยเพราะเรา return ได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เราหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย